ครับสวัสดีวันที่ 12 พฤศจิกายน 65 นะครับ ก็คันนี้เข้ามาด้วยอาการสตาร์ทติดยากนะครับ แต่ตอนนี้ปกติแล้วครับ นะครับ เดินเรียบดีครับเครื่อง เข้ามาด้วยอาการสตาร์ทติดยาก คือ ลูกค้า ไป remap ที่ไหนมาไม่รู้นะครับ คือการลงโปรแกรมอ่ะมันมีการลง สูตรใครสูตรมันนะครับ ลูกค้าก็ไปลงมาปุ๊บสตาร์ทติดยากตลอดเลย ลูกค้าก็ไปไล่เปลี่ยนปั๊มติ๊กมาบ้างอะไรมาบ้างก็ไม่หาย ล่าสุดก็ แจ้งเปลี่ยนกล่องนะครับ แต่เปลี่ยนกล่องไปก็ไม่หายนะครับ ผมแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ แต่มาทำกับเราเนี่ย เราลงโปรแกรม ให้ครั้งเดียวนะครับ สตาร์ทติดง่ายมากนะครับ แต่ตอนนี้รอบจะสูงสูงนิดนึงเพราะลูกค้าล้างปีกผีเสื้อกับเราด้วยนะครับ ดูการสตาร์ทติดนะครับ สตาร์ทก็จะชึ่งเดียวติดเลยนะครับ ไม่ต้องรอไฟดับก็ได้ครับ เนี่ยครับจริงๆต้องรอไฟ engine ดับก่อนนะครับ ถ้ารอไฟ engine ดับนะไฟ ABS นะครับ ดับสตาร์ท นะครับปกตินะครับสตาร์ทแบบนี้ถือว่าปกติ แต่ของลูกค้าเข้ามาแต่แจ๊ะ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 คือลากยาวเลยครับ ลากยาวบางครั้งไม่ทุกครั้งนะครับ เนี่ยครับชึ่งเดียวติดนะครับ รับประกันจบแน่นอนครับ แถมได้เรื่องอัตราเร่ง วิ่งเหมือนน้ำมันประหยัดแก๊สมากขึ้นนะครับ รอบสตาร์ทติดง่ายนะครับ แล้วก็รอบเดินเบาเนี่ยสั่นเล็กๆน้อยๆสามารถจูนเก็บได้หมดนะครับครับ ก็ปรึกษาระบบก๊าซโตโยต้า CNG โรงงานโทรมาปรึกษาได้ครับ โทร 0895265299 ครับ ใหญ่ Power Shop หรือใหญ่อะไรแก๊สครับ สวัสดีครับ